โอ้ลมมาเด้อพี่น้องเด้อ
ลมดีดี
มีพี่น้องเพิ่นถามว่าเวลากินคือหลับตา
หลับตาแล้วกัน
นี่แหละค่ะพี่น้องคะสาเหตุที่หลับตา
มันจะดีดเข้าตา สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุกกับบละคือเก้าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้ตุกพาพี่น้องมากินก้อยข้าวปุ้น กระเทียมโทนดองค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ได้หางหมูกรอบค่ะพี่น้อง นี่ค่ะสองหางคนละหางคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะแซ่บๆน้องกันค่ะพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวตุกต้องลองกินมึงก่อนว่ามันกรอบบ่ค่ะพี่น้อง
กรอบไหมเสียงอะกรอบ ต้องสัมผัสเอง
กรอบ
นะดูสิ อือหือ
บอนสิวางหางหมูกับบ่มีผักมันหลาย เดี๋ยวตุกสิยุ้มผักให้พ่อใหญ่ลากก่อนค่ะพี่น้องคะ ยุ้มผักให้พ่อใหญ่ลากทั้งพี่ สาระแหน่หน่อยนึง มาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันเด้อ
กรอบมาก
ผ่านอยู่เนอกมื้อนี้เนอ
ทาน
<laughs> ลังเทือเฮ็ดรอบแรกเฮ็ดผ่านรอบสองเฮ็ดบ่ผ่านก็มีได้พี่น้อง
มาครับมากินด้วยกันเลยครับ
ผิดพลาดทางเทคนิคลังเทือลืมหน้าลืมหลังไหมค่ะพี่น้อง เอ๊ะมื้อนี้เฮาคือเหมือนนั่งติดๆกันเนาะข่อยก็ว่าข่อยเหมือนสิศอกส้นเจ้าเลย
อืม
ม่วนเส้นนำกันค่ะพี่น้องคะ ลมแห้งแห้งมานี่ เอาอัน กะละมังมาทับขากองไว้มันก็เลยบ่สั่นค่ะพี่น้องคะ
ชิ้นแรกกรอบต้องดูชิ้นต่อไปก่อนว่ากรอบไหม
เลิศเนาะ
อืม
อยากจะละแหน่มาแจวค่ะ แล้วก็ ผักกาดหินบาน ไปตลาดลาวมา โอ้ลมมาเด้อพี่น้องเด้อ
ลมดีดี
มีพี่น้องเพิ่นถามว่าเวลากินคือหลับตา
หลับตาแล้วกัน
นี่แหละค่ะพี่น้องคะสาเหตุที่หลับตา
มันจะดีดเข้าตา
แซ่บ เฮ็ดมาหลายๆคือเก่าค่ะ โอ้เครื่องหลายแห้ง
ขมกำลังดีเลยมาละ
ผักกาดหินบ้าน ต้นน้อยๆแจ่วแซ่บค่ะพี่น้องคะ เลียนิ้วแล้ว <laughs> ถือใจเฮ็ดหางหมูกรอบรอบนั้นรอบนี้ก็เลยเอาอีกพี่น้องคะ อันพักนี่ ถือล่มน้อยๆก็ เหี่ยวแล้วเนาะ
แมน
นี่ขอยเห็นเหี่ยวเหี่ยวนี่ผักสะระแหน่ อากาศดีดีไหมนี่ กระบวงเขาเลยค่ะบ้านเดี๋ยวตักเครื่องสดเลย เครื่องหลายๆแบบนี้ค่ะ
แซ่บ
อร่อยเนาะ
อืม
กินกับกระเทียมโทนนะเข้ากัน เปรี้ยวหวานเนาะ มากินน้ำกันแซ่บๆด้วยค่ะพี่น้องคะ
ก้อยข้าวปุ้นก็แซ่บแซ่บหางหมูกรอบก็กรอบกรอบ บรรยากาศก็ดีดีครับวันนี้
ดีทุกอย่าง
อืม
<laughs>
กรอบวะ
วันนี้ดีทุกอย่างนี่เธอต้องเอากะละมังมาทับไปสิ
อ๋อมันจังวะโย
อ๋อมันนี่มันโยกแห้งน้ำแห้ง
เออ เดี๋ยวคนเบิ่งเวียนหัว
มีจีนมาค่ะ น้องสาว ยอด เลิกกันขนาดค่ะพี่น้องคะ กินไม่อยากว่าอย่างนี้ทุก ข้าวแซ่บ
มันเพลินเลย
เออเนาะ เข้ากันกับก้อยข้าวปุ้นเนาะ ตำซั่วก้อยข้าวปุ้นสิ
กินตาย
คือแบบลมแห้งจนคอยแบบรับตาตลอดเวลาเลยเฮ็ดคลิปมันนี่พี่น้อง ทุกอย่างเต้นเส้นน้อยตามไหมคะพี่น้องคะ เดี๋ยวเล่าผาสิพัดมาให้มาหาพญายละอีกคือคลิปนั้น เล่าผาสิฆาตกรรมพญายละค่ะพี่น้องคะ
เครื่องแน่นๆเลย
จะเอาซ่อมเขาเลยไปเลย อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ตุกกับบาลากับพาพี่น้องมากินหางหมูกรอบกรอบกรอบแซ่บๆค่ะพี่น้องคะกินกับก้อยข้าวปุ้นใส่กระเทียมโทนดองมากค่ะพี่น้องคะย่างแซ่บเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะพี่น้องคะแล้วหมูกรอบกรอบแห้งหนังฟูแห้งอย่างสวยอย่างงามเลยค่ะพี่น้องคะเอาละค่ะถ้าใครมักเมนูนี้มาคลิปนี้ตุกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุกกับบาลานำเด้อค่ะไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ